หนักแรงๆครับเอา เอาเทลงไป
โอ้
โอ้
อย่างนี้
โอ
อย่างนี้ก็
้
เอาเล่นล่างกัน
มีคำ มีคำถามแล้วครับแบบนี้นะมีคำถาม
เสริมใหญ่
วัดใจแล้วอย่างนี้ครับ
มีคำถามแล้ว
เสริมใหญ่
มามา หมัดมาเลยครับเริ่มเดินมาเหมือนกันครับยุทธศักดิ์เอาสวนคืนครับดาบเทวดานะฮะดูในครับไล่แขนสู้ครับ
โอ้
ไล่ตีใครบิด
ยแฟนๆเลย
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว แม่ครับจังหวะสุดท้ายนะ
โอ้ แม่นี่ถูกคู่ถูกเวลาครับ แม่ประเภทเก่าเก่าเกมประสบการณ์เพดานปีนี้สูงมากมาก
ศอก ศอกครับดูในไล่แขนตี แต่ขวางครับดาบพยานขวางไว้ยุทธศักดิ์เขายังตีไม่ได้นะ
โอ้ยพี่ลุงพี่ลุงหัวใจจะวายพี่ลุง
โอ้โห รางวัลพิเศษสูงเลยครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นะฮะเอาเตะเจาะมาเดิน ขยับเข้าไปเอามาต่อยครับ โอ้หมัดมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียบเข่าเกี่ยวมาไม่ไปครับเอาคล้องคอ
ใครโดนใครก่อนแล้วครับแบบนี้
ตี ลากมาตีครับเอา
นอกกับไหนหรือเปล่าพี่รุ่งสุริยา
นิ่งไม่ได้ครับ ดาบธรรมดานิ่งไม่ได้นะฮะแม่
ชี้กันไปแล้วก็ชี้กันมาเนี่ย
โอ้โห นอกกลับในหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ครับนอกกลับในโอ้ศอก
เออ มา
โอ้
ศอกมา
ยแฟนๆเล
เสียบเขาเสียบคืนเอาท่านผู้ชม
ยเอาปรบมือปรบมือ
โอ้โห
โอ้ พี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงขอความกรุณาด้วยพี่เลี้ยง
อ่า
อ่าขอความกรุณานิดนึง โอ้
โอ้โห
มาผัดกันรุกผัดกันรับ
เออ อย่างนี้ ใครเกล่าวกว่ากันนะฮะ อยู่ที่พละกำลังอยู่ที่การยืนระยะนะครับท่านผู้ชมนะอ่าตี
เก๋า โอ้ของแล้วอ่าขยบมา
โอ้
ซ้ายซ้ายไปสองเม็ด
โอ้ ชิงกันแล้วครับ ชิงกันหมดหรือเปล่าแล้ว นะใครหมดครับมีคำถามแล้วครับว่าใครหมดอ่ะ
เออเออเออยังเอ้ยเอา
รวบมารวบมา โอ้
โอ้ แม่เก๋าโตกันครับประสบการณ์เพดานมินิร้อยแปดสิบ อ่ะนอกกับในไหมยัดด้วยขวา อ้าวซ้าย โอ้
โอ้ยพี่แดงเอ้ย
โอ้ อย่างนี้
หัวใจจะวายแล้วพี่แดง
อ้าว โอ้โห
แยกครับปล่อยมือปล่อยมือ
โอ้ย ปวด
อ่าพี่เลี้ยงแดงครับพี่เลี้ยงแดงครับลงเลยครับ
เออเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่
ไหลหมด ไหลหมดนะครับ
ไรหมดพี่ลุงไรหมด
ไหลหมดนะครับแบบนี้นะ
มา
ไหลหมดครับโอ้ไหลหมดนะ
ยัดไป โอ้
โอ้
ย
โหฮะ
หนึ่งแสน
อย่างนี้
หนึ่งแสนหนึ่งห้มื่นสองพันโอ้ยไปแล้วทีขวาเจอด้วยเขาขวาเอาซ้ายขึ้น
โอ โอ้โห เอา โอ้ โอ้โห
ซ้ายมาสามซ้าย
โอ้
ขวาเฮ้
โห โห โห
ดู
ไอ้โย ว้า
โอ้ ชุด
ย
ชุดใหญ่ๆ
โอ้โหชุด
ว้า
แฟนๆชุดใหญ่ๆ
ย เฮ้ย โอ้ยแฟนๆครับ โอ้ย
โอ้
โอ้ศอกลามาสุดเจอศอกขวามาเรียบร้อย
ย
ตึ้ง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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับยุทธศักดิ์
โอ้ ยผ้าป่ากองน้ี้
โอ
แม่
จบที่รัตนบุรีสุรินทร์นะฮะ
โอ้ยท่านได้แต่ใดม้า
โอ
แม่ เหนือคำบรรยายครับแฟนๆครับ โอ้โหหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับสองพันบาท แม่พลิก